สวัสดีค่ะ มานางสาวอัญมณีศักดิ์คันธาพิญโยนักวิชาการฟิสิกส์จากบริษัท GAMMACO ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะมาจะมาแนะนำนาฬิกาเฟสดวงจันทร์แบบใหม่ของทาง GAMMACO ค่ะ ซึ่งหน้าตาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย หน้าจอ LCD ดิจิตอลสีนะคะ ตัวนี้มีฟังก์ชันมากมายเลย ทั้งการแสดงเวลา แสดงปฏิทิน วันเดือน รวมถึงวันในสัปดาห์นะคะ แล้วยังสามารถวัดอุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็แสดงเฟสดวงจันทร์ได้ถึง 6 เฟสแบบนี้ค่ะ ทาง GAMMACO นะคะได้มีการออกแบบฐาน ซึ่งจะแสดงเฟสนะคะ ข้างขึ้นข้างแรมแบบนี้ โมเดลดวงอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์นะคะ เพราะว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะทำให้เกิดเฟสที่แตกต่างกัน ดวงจันทร์ก็หมุนรอบโลกใช่ไหมคะ โลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ 1 คาบก็ประมาณ 29.5 วันนะคะทำให้คนบนโลกเนี่ยมองเห็นเฟสดวงจันทร์ที่แตกต่างกันในแต่ละวันค่ะ เดี๋ยวต่อไปมาจะมาแนะนำการตั้งค่าตัวดิจิตอลตัวนี้ค่ะ
หน้าตาอุปกรณ์เป็นแบบนี้เลยนะคะ พอพลิกด้านหลังเนี่ยจะมีขาตั้งสามารถกางออกแล้วก็ตั้งกับพื้นราบได้ค่ะ ด้านหลังจะมีที่เก็บ memory นะคะ สามารถดึงออกมาได้ เป็นที่ใส่ถ่านกระดุมสำหรับบันทึกการตั้งค่าครั้งสุดท้ายค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ถ่านเนี่ย เราจะต้องเซตอันตั้งค่าใหม่ทุกครั้งที่เปิดเครื่องค่ะ สายไฟตัวนี้นะคะ เป็นแหล่งจ่ายพลังงาน เราก็เอาสายเสียบปลั๊กแล้วก็มาต่อกับอุปกรณ์ได้เลย หน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นหน้าจอ LCD สีค่ะ ด้านข้างจะมีปุ่มเซตเลื่อนขึ้น เลื่อนลง นาฬิกาปลุก RCC แล้วก็ Memory ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ จะมีปุ่มเงียบ แล้วปุ่มปรับแสงสว่างค่ะความสว่างสามารถปรับได้ 3 ค่านะคะ ก็คือ 10% 0% และ 100% ค่ะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ กดได้เลย ต่อไปวิธีการเริ่มการตั้งค่าโดยการกดปุ่มเซตค้างไว้ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เลือกภาษาค่ะ มีภาษาอังกฤษ แล้วก็ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อเลือกค่ะ อิตาลี French Dutch Spanish เดนมาร์กนะคะ แล้วก็เยอรมนี แล้วก็กลับมาที่ English ค่ะ เราสามารถกดปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ต่อไปกดปุ่มเซตเพื่อตกลงนะคะ ส่วนปุ่ม RCC ประเทศไทยใช้ไม่ได้ก็ให้เป็น Off ค่ะ การตั้งค่าเวลานะคะ สามารถเลือกได้ทั้งแบบ 12 ชั่วโมง และแบบ 24 ชั่วโมงค่ะ กดเซตเพื่อตกลง แล้วก็เริ่มตั้งค่าได้เลยค่ะ ถ้ากดปุ่มขึ้นนะคะ ก็จะการนับขึ้น 1 2 3 4 5 ถ้าเกิดกดปุ่มลงเนี่ยก็จะเป็น 3 2 1 ค่ะ อันนี้มาจะลองตั้งเวลาจริงนะคะ แล้วก็กดเซตเพื่อตกลงต่อไปก็ไปตั้งค่าหน่วยนาทีค่ะ กดเซตเพื่อตกลงค่ะ ต่อไปเป็นการตั้งปีพศนะคะ ปี 2020 เนี่ยจะเป็นค่าที่เซตมาจากโรงงานนะคะ เราก็เลือกได้เลย เมื่อปีเปลี่ยนนะคะ เฟสดวงจันทร์ก็เปลี่ยนด้วยค่ะ พอได้ปีแล้วก็กดเซตตกลงค่ะ ต่อไปเลือก month date นะคะ จะเลือกเป็นเดือนก่อนแล้วก็ตามด้วยวัน หรือจะเลือกวันก่อนแล้วตามด้วยเดือนก็ได้ค่ะ กดปุ่มเซตเพื่อตกลงนะคะ ต่อไปนะคะเลือกหน่วยอุณหภูมิค่ะ สามารถเลือกได้ 2 หน่วยคือเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์ค่ะ มาก็จะเลือกเป็นเซลเซียสนะคะ แล้วก็กดเซตเพื่อตกลง ต่อไปเสียงบีบนะคะ จะตั้งให้เปิดเสียงหรือว่าปิดเสียงก็ได้นะคะ พอตั้งค่าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นวันศุกร์ที่ 6 เดือน 8 นะคะ เวลา 15:26 แล้วก็อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส แล้วก็ความชื้นที่ 83% ค่ะ ส่วน moon phase นะคะ ก็จะเป็นแบบ 1 คาบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
เห็นไหมคะว่าใช้งานไม่ยากเลย แล้วก็มีประโยชน์มากด้วยนะคะ แถมยังสวยงามอีกต่างหาก หากท่านไหนสนใจนะคะ ตัวนาฬิกาเฟสดวงจันทร์แบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทางบริษัท GAMMACO ค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มัดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด